สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดห้วยเสียงหำนะครับผม ใส่นี่ครับผมเลาะหิมห้วย ก็ ลองเบิ่งนะครับผมหมายนี้ก็ คนหากินหลายจังหน่อย เดี๋ยวผมสิเลาะเนี่ยครับผมใส่ไปน้ำหิมฟังเนี่ย เหยื่อไส้เดือนนะครับมื้อนี้ จัดไส้เดือนพี่เบิ่มนะครับผมไส้เดือนใหญ่ กะว่ามันจังหลอนยากนะครับก็ใส่นี่ครับผม เบ็ดปักเฮานี่แหละ สิปักไปเนี่ยหิมปลาหิมหยังนี่ติ หิมฟัง เบิ่งกันครับผมว่าหมายนี้สิเป็นจังไดเนาะ ลองเบิ่ง ส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้ก็สิหาใส่เบ็ดน้ำหนองนะครับผมไม่น่าปลาบ่ค่อยหลายปานใดน้ำมัน ท่านได้หลายเลยก็เคินเลย ปลามันบ่ค่อยได้ เป็นนี่ ขึ้นจากหนองไปนี่ปานใดครับไปไข่ ก็มีแต่พวกปลาหน่อยนะครับหลายปลาเค็งหน่อย <laughs> ปลาหน่อยแล้วตอนนี้อันใดใหญ่ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องใส่น้ำหนองซะก่อน เบิ่งกันครับผมว่า หมายนี้ สิเป็นจังไดนะครับผมไปครับผมไปใส่เบ็ดไปด้วยน้ำกันครับ ไปครับ วีวีเลย ตีหยาบ่ได้เลยครับ บินใส่คนเลยยุง ครับผม ไล่เลยครับ ใส่เดือน ออกไปเลย ไส้เดือนใหญ่ๆ นี่ ข้อดีของมันคือมันหยาบนะพี่น้อง หยาบ ปลาน้อยกินบ่หลอน นะพี่น้องเดี๋ยวผมสิลาไปก่อนนะครับ จังถามมาลุ้นผลงานกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผมบรรยากาศน้องตอนเช้าๆเนาะ มาเลาะเบิ่งเบ็ดตอนเช้ากันเลยครับ เทื่อเดียวเลย นี่ครับของเขาใส่ไปทางนี้ไปพุ่น วันเขาใส่แต่พุ่นนะครับไถมาแต่ว่าเช้านี้เขาสิเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนครับ เขาเจ้าฟังนะพุ่นเขาเจ้ามายามมองยามด่าง เบิ่งกันเลยครับ โอ้โหพี่น้อง หลังแรกแหกหมานครับ หลังแรกแหกหมานเนาะ แหกหมานเขาก็ตาย หลังแรกแหกหมานครับมาเก็บ มาหน่อยมา ไปมาเด้อ หมานตะหลังแหลกบ่พี่น้อง หมานตะหลังแหลก โอ้โห เป็นปลากาครับพี่น้อง กา หลังเบ็ดคือเป็นแนวนี้ ตัวบ่คือพันแนวนี้ โอ้โหปลาอีหยังล่ะ โอ้ กระสูบพี่น้อง สูบน้อย นี่ เอาไปปิ้งด้วยกันกับปากกา กระสูบก็มา นี่ นุ้ยนุ้ย นุ้ยนุ้ย เออ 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 ไป โอ้ย โอ้ย สมุนหน่อย อ่ะ อย่ากวน อย่ากวน พอแล้ว มุนหน่อยขี้ดื้อพี่น้อง เบิ่ง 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 เดี๋ยวยังกินมัน ทันได้สุก หลังนี้มีดึงลง โอ้ย อยู่บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ว่ามันงู โอ้โห พี่น้องของดี นี่ โถ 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 นึกว่างูครับผม ของดีครับ ประหลาด ประหลาด กระทิงครับ โอ้ย ใส่เบ็ด เจอกระทิงครับ นี่ครับ กระทิง เจอกระทิงครับ โอ้ย กระทิงตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม กระทิงครับ ใส่เบ็ดปลาได้กระทิง <laughs> กระทิงงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ กระทิง กระทิง หลังนี้ หลังนี้บ่อยู่ครับพี่น้อง ดึงอยู่แต่บ่อยู่ หลังนี้เหยื่อยังคือเก่า บ่มีแนวกิน พี่น้อง โอ้ย โอ้ย แขกบ่ได้รับเชิญก็มา ปลาสูบลม <laughs> ปลากระเป้า ปลากระเป้ากินเบ็ด นี่ครับผม สายขาดพอดี กินเบ็ด กัดสายจนขาด อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งนะ เฮาสิปล่อย ที่การปล่อยปลากระเป้าเนาะ ปุ่ม <laughs> นี่ครับ ปลาสูบลม ปากมันคมและแข็งนะ กัดสายขาดเบิดแล้วครับ ปลา ปลา ว่ามันบ่ถืกพี่น้อง ปลากานะครับผม ปลากา ปลากา นี่ ตัวใหญ่ครับ ว่ามันบ่ถืก แม่ใหญ่อยู่ นี่ สวยๆ นะครับ <coughs> โอ้ มื้อนี้ปลา หนองนี่ปลาหลากหลายอีหลีนะ นี่ครับผม เก็บครับ อุ้ยหลังนี่ เบ็ด เป็นแนวนี้พี่น้อง บ่อยู่ บ่อยู่พี่น้อง ปลายังวะ มันกระทิงอีกบ่ นี่บ่อยู่ครับ นี่หลังข้างหน้า หลังนี้บ่มีหยังวะ หลังนี้บ่มีหยัง เดี๋ยวนะครับหลังข้างหน้าเบ็ดคือจังจม โอ้ย เบิ่งครับคันเบ็ดจมอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย เหนียวเด้อครับ ติดติด น้ำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย สวยครับอย่างใหญ่ เฮ้ย เจ๋งๆครับเก็บก่อน หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังนี้บ่ถือ แต่ว่าหลังนี้พี่น้อง เบ็ดคือเป็นแนวนี้ เป็นแนวนี้คือบ่ โอ้ บ่มีครับ เบิดแล้ว นี่แหละครับผมหมายเขา เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ คุยล่าม ปลาคุยลาม โอ้ ในหลายบ่เนี่ย เต็มถังบ่
เฮ้ย บ่ บู
เอ้ย ปลาบู โอ้ย <laughs> เออ ปลาบูตัวไข่ตัวนี้ ผมได้กระทิงตัวหนึ่งนี่ เห็นบ่เนี่ย
ฮะ
เนี่ย กระทิง ปลาหลาด
โอ้ ปลาหลาด กินเบ็ดเนาะ
เออ ได้ของดีมาตัวหนึ่ง <laughs> นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานเฮา ปลาค่อพี่เบิ่มมาตัวหนึ่ง เป็นปลาค่ออีกตัวหนึ่ง ปลาสูด ปลากา แล้วก็มีกระทิงมานำครับนี่ ปลากระทิงหรือปลาหลาดนี่ อ้วนตับเลย
คันมองอยู่ว่ากูบ่คาวะ
คาบ่
บ่ คันมองจน
เอ้า ของผมมีแต่ปักเป้าอะ กัดสายเบ็ด
หันไหน หันแหนขึ้นมา
ปักเป้าหลายแฮง
โอ้ย หลาย
นี่ครับพี่น้อง ผลงาน อับอับอับ นี่ สวยๆ ครับ ปลาค่อ แล้วก็นี่ครับผม ปลาหลาด นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆ เนาะ หาอยู่หากิน พ่อใหญ่เพิ่นกางมอง ยามมองก็ได้เคิ่งถังอยู่เพิ่นว่า <laughs> ได้ปลาบู ได้ปลาบูนำ นี่แหละครับผม เอาวิธีแบบบ้านๆ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้ จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ